สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่าคับนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้นเรือนะว่าเรือเนี่ยออกจากฝั่งหรือยังนะครับผมก็จะมาในของ tta psl แล้วก็ rcl นะครับก็อ่านคำเตือนด้วยนะครับผม ก็ฝากช่อง afterdoi นะครับเกี่ยวกับทฤษฎีการเล่นหุ้นนะครับ พื้นฐานการเล่นหุ้นเลยเข้าไปดูได้เลยสำหรับมือใหม่นะใครอยากจะรู้เรื่องทฤษฎีการเล่นหุ้นเข้าไปเลยสอนละเอียดมากนะครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับ afterdoi นะครับเรามาเรื่องของเรากันเลยนะครับตัวแรกที่ผมจะพูดถึงคือ tta นะครับ tta ก็ซบเซามานานนะสำหรับหุ้นเรือนะก็ค่อนข้างที่จะย่อลงมาลึกพอสมควรเลยนะครับผมสำหรับ tta นะครับ เราก็จะมาดูแนวรับแนวต้านกันก่อนนะครับว่าลักษณะแนวรับแนวต้านของเขาเนี่ยในกราฟแต่ละช่วงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือมันเหมือนเป็นการกลับตัวนะถ้าพูดถึงในเรื่องของกราฟมันนะครับถ้าเราดูงี้ก็เป็นการกลับตัวนะครับ เป้าเราสร้างแนวต้านตรงนี้ก่อนนะครับว่า แนวต้านเขาสวยไหม สวยมากนะครับแล้วก็มีแนวต้านแนวต้านหนึ่งที่เขาต้องทำขึ้นไปให้ได้ นะครับก็คือ เท่านี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีดีกว่านะครับสอง ยี่สิบสองบาท นะครับแล้วก็ แนวต้านต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แนวต้านเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะสำหรับ tta นะแล้วก็แนวต้านสุดท้ายนะครับย่อลงมาเยอะมากตั้งแต่เข้ามาที่ตลาดหุ้นนะครับ คือ ตอนนี้นะครับที่ผมดูเนี่ย ถ้ามองใน time frame มันเนี่ย นะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคแล้ว นะครับ ขึ้นมาสุดแล้ว ยังเหลือต้านที่ยี่สิบสองบาทตรงนี้นะครับที่ค่อนข้างที่จะเป็นแนวต้านใหญ่พอสมควรนะครับยี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบนะครับเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างที่จะต้องพาไปต่อ นะครับแต่ถามว่ามันก็เป็นการกลับตัวนะถ้าพูดถึงนะ มันก็ดูสวยเหมือนกันนะครับสำหรับ tta นะแต่ย่อมาซะลึกเลยนะครับผม ถ้าใครมีทุนตั้งแต่สิบเอ็ดบาทสิบสองบาทนี่ก็สบายใจได้ถือได้นะครับเล่นรันรอบก็ยังได้กำไรอยู่รอบหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ tta มาดูกราฟ week กันดีกว่าครับ ในมุมมองกราฟ week นะครับ มันเป็นธรรมดาครับหุ้นมันต้องย่อลงมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าใน ราคาบาทเก้าสิบห้าเนี่ยที่เขาทำมาเนี่ยมันไปชนแนวนี้พอดีเลย นะครับ ซึ่งมันก็ไปชนตรงนี้พอดี เหมือนกันนะครับในกราฟ week นะ มันก็เลยทำให้ที่ผมสังเกตว่ามันก็ไปชนก็ยังดีนะครับสำหรับ tta นะที่มันไปชนตรงนี้นะครับมันไปชนกับตรงนี้พอดีนะครับแต่ไม่ได้ชนถึงยอดนี้นะมันก็ไปชนตรงนี้อยู่พอดีแล้วก็จะมีแนวต้านตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับสำหรับ tta นะ มันก็ยังมีแนวต้านอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยครับแนวต้านตรงนี้ก่อนนะครับเหมือนกันเลยแนวต้านใหญ่แล้วก็แนวต้านนี้แนวต้านนี้ นะครับในกราฟ week นะ ก็มาดูกราฟ month ดีกว่าว่าเราควรจะเข้าเอ้ยกราฟ day ดีกว่านะครับว่าเราควรจะเข้าที่เท่าไหร่ดีแล้วก็สร้างสร้างแนวรับแนวต้านที่เท่าไหร่ดีนะครับ ในมุมมองของผมเนี่ยมันคือมันโชคดีอย่างคือคือตรงนี้มันก็ไปแตะพอดีนะครับ เนี่ยครับ อีกวันหนึ่งนะครับเก้าบาทห้าสิบนะเรามาดูหลังๆย้อนย้อนกลับไปดูกัน นะครับว่าเขาสร้าง แนวรับแนวต้านไว้ที่เท่าไหร่นะครับ ในกรอบตรงนี้นะครับในระยะที่ผ่านมานะครับ เน็ตช้านิดหนึ่งนะครับต้องขออภัยด้วย นะครับดูนี้ก็ได้ ครับมันนะครับ ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่าเชียร์โอลิมปิกก็ กระตุกกระตุกหน่อยนะครับว่าดูออนไลน์นะครับผม ค้างเลย มาแล้วครับกราฟมันนะครับผม เรามาดูต้านตรงนี้ครับที่เขามี ที่เขาอยู่สูงเนี่ยก็คือ สิบเก้าบาทแปดสิบ แต่ขึ้นมาถึงขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ก็โอเคแล้วนะครับมันจนแค่ช่องนี้ก็เก้าบาท สิบเก้าบาทสามสิบ นะครับย่อลงมาพอสมควรแล้วนะครับสำหรับ tta นะถ้ามุมมองในในแต่ละ กราฟเนี่ยในแต่ละ time frame เนี่ยแล้วก็ อี เอ็ม เอ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ตัดลงมาละนะครับผมแล้วก็ มีการยกฐานขึ้นไปกรอบในการเล่นผมว่าน่าจะเล่นในกรอบนี้แหละครับ ไม่ให้เกินสิบสี่บาทนะครับ นะถ้ามันเกินลงไปถึง สิบสี่บาท ที่มันทำไว้สุดๆก็คือ สิบสามบาทเก้าสิบนะครับที่เขาทำไว้เนาะเนี่ย สิบสามบาทแปดสิบเนี่ย นะครับ เนี่ยกรอบระยะสะสมก็ควรที่จะไม่หลุดเกินนี้ถ้าหลุด สิบสามบาทแปดสิบ ก็ให้คัดออกไปก่อน นะครับแล้วค่อยเล่นใหม่แต่ตอนนี้มันเมื่อวันศุกร์เนาะ เมื่อวันศุกร์ก็มีแรงซื้อขายกลับมาอยู่สูงสุดที่สิบห้าบาทนะครับไปพร้อมกับ psl เลยนะครับแต่ทีนี้มันไปติดแนวต้านตรงนี้นะครับที่ที่ที่คนเขา ค้างกันอยู่เนี่ยมันก็มีแรงขายลงมากดมาเหลือปิดที่ สิบสี่บาทเจ็ดสิบ นะครับถ้าสถานการณ์ดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยมันก็น่าจะเป็นเขาเรือในในช่วงนี้มันก็มีแค่ไม่กี่ตัวครับที่ทำกำไรได้อย่าง เจ ดับเบิลยู ดี หรือไม่ก็ Sonic นะครับ นะครับหุ้น Sonic เอส โอ เอ็น ไอ ซี นะครับแล้วก็ psl แล้วก็ rcl นะครับที่ขึ้นมาแบบ เยอะมากนะครับในระยะนี้นะครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ เขาเนี่ย พงกหัวขึ้นมานะครับอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่รู้ว่าในวันจันทร์เนี่ยในความคิดผมเนี่ย ผมว่ามันน่าจะทรงๆก่อนนะครับ ในในวันที่วันอังคารเนาะ ผมว่าน่าจะขึ้นไปอีกหน่อยนึงแล้วมันขึ้นไปแตะตรงนี้ ตรงนี้ตรงแนวต้านตรงนี้นะพอดีเลย แนวรับครั้งที่แล้วนะครับ ลงมาแตะพอดีนะครับ น่าจะย่อลงขึ้นไปอีกสักพักหนึ่งถ้ามันแตะตรงนี้ได้ก็ถือว่าโอเคเลย สิบห้าบาทห้าสิบ ถ้าขึ้นมาแตะได้ตรงนี้สักหน่อยนะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่สวยมากนะครับ แต่ถ้ามันไม่แตะเนี่ยมันขึ้นไปแตะปุ๊บแล้วมันก็ย่อลงมา อันนี้เราก็ต้องดูแล้วว่าการปิดของเขาอะทำยกขึ้นไปหรือยัง แต่ลักษณะนี้มันเป็นการย่อลงมาแล้ว แล้วก็มีฐาน ยกขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องดูอีกทีนึงว่าอีกสองแท่ง ถ้าอีกสองแท่งนี้มันยกฐานขึ้นไป ยกฐานที่มันปิดขึ้นไปนะหมายถึงว่ายกฐานเปิด ยกฐานขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย อันเนี้ยน่าเข้าแล้วครับ แล้วก็ไปที่ สิบห้าบาทเจ็ดสิบ เลยนะครับ สิบห้าบาทห้าสิบ สิบห้าบาทเจ็ดสิบ ก็ถือว่าเป็นแนวต้านของเขาทั้งหมดเลยนะครับ แนวต้านเขาเยอะมาก เพราะว่าหุ้นตัวนี้มันทิ้งไส้เยอะนะครับ การทิ้งไส้ก็เหมือนทิ้งคนให้ติดอยู่ตรงนั้นนะครับ นะ คนที่เข้าได้ถูกก็โอเคไปนะครับ ผมว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะครับสำหรับ tta นะ ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าหลุด สิบสามบาทแปดสิบ ก็ให้คัดนะครับ ต่อไป psl นะครับผม psl หุ้นนี้ราคามันจะทรงดีกว่า tta ด้วยนะครับ ด้วยด้วยการการที่เขา หลุดมาก็ถือว่าหลุดมาไม่ได้หลุดมาถึงฐานลึกมากนะครับ เนี่ยครับ แล้วเส้นนี้ขึ้นไปแตะ โอ้โหอีกนิดเดียว ถ้ามันแตะตรงนี้มันก็ยังโอเคนะ tta เนี่ย นะครับ แตะป่ะ ยี่สิบเอ็ดบาทหกสิบ ยี่สิบเอ็ดบาท ยี่สิบเอ็ดบาทสอง ปิดที่ ยี่สิบเอ็ด บาท ก็ถือว่าโอเคนะ tta ผมว่าทรงมันจะสวยกว่า T เอ้ย psl เนี่ยทรงมันสวยกว่า tta ด้วยซ้ำนะครับ เรามาดูภาพกราฟมันกันก่อนนะ กราฟมันนะ เพราะว่า โอ้โห อีกนิดเดียวจริงๆอ่ะที่ ไอ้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 ตรงเนี้ยมันอีกนิดเดียวจริงอ่ะ เส้นตรงเนี้ยกับไอ้ตรงเนี้ยมันอีกนิดเดียวอ่ะมันจะแตะถึง ถ้ามันแตะถึง นะครับ แตะถึงตรงนี้ได้มันจะสวยมากเลยนะ สำหรับ tta นะ ไอ้ psl นะ ก็ทีติดผิด ยี่สิบสองบาทห้าสิบเนี่ย ถ้ามันสามารถแตะขึ้นไปถึง ยี่สิบสองบาทห้าสิบ อีกนิดเดียวจุดเดียวเลยนะครับ แล้วก็ overbought แล้วนะครับ แต่เนี้ยมันก็สบายใจมากกว่า tta นะ ในมุมมองผมนะ มันอาจจะย่อลงมาก่อนนะครับ ที่มันกระทบที่ ย่อลงมาอีกนิดนึง ในเดือนในเดือนถัดไปเนี่ย ก่อนที่มันจะขึ้นไป นะครับ ในกราฟมันนะ ส่วนในกราฟ week เนี่ย นะครับ time frame week เนี่ย ผมว่ามันก็ผ่านมาหมดทุกต้านแล้วนะครับ ในต้านที่มัน rebound ขึ้นไปนะครับ แต่ทีนี้มันจะไปเจอต้านต้านที่หนักหน่อยนะครับ ก็คือต้านตรงนี้แหละครับ ที่จะต้องเจอนะครับ ก็คือ ยี่สิบสอง บาท นะครับ เรามาลองลบแนวรับแนวต้านก่อนผมตีไว้เยอะเกิน นะเพราะว่าก็ศึกษามาพอสมควรนะครับสำหรับ psl นะแต่ผมก็เฝ้ามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ psl นะครับ เนี่ยครับ มันก็เหลือต้านนี้นะครับที่เขาต้องทำให้ได้นะครับ ของ psl เนาะ ที่ต้องผ่านไปให้ได้นะมันก็ผ่านมาแล้ว นะครับก็เหลือต้านนี้นะครับที่เขาต้องทำให้ได้ครับ นะครับ ตามที่บอกเลยครับ สองบาทยี่สิบห้านะครับตอนนี้มันก็ขึ้นไปสองบาท นี่แล้วเนาะ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ psl เนี่ยสวยกว่า นะครับวิธีการเข้าเล่นเนาะ เดี๋ยวค่อยมาพูดกันเดี๋ยวผมก็ตีแนว เนี่ย ยี่สิบสองบาทห้าสิบนะครับ Time Frame Day ไป เรามาตีกันว่าเราจะควรเข้าเล่นตรงไหนหรือยังไงควร stop loss ตรงไหนควรที่จะ สะสมตรงไหนดีนะครับสำหรับ psl เนาะดูครับ ทีนี้มันสวยมากแต่ทีเนี้ย อ๋อมันมีแนวแนวรับตรงนี้อีกแนวหนึ่งนะครับที่ลึกขึ้นมา สิบแปดบาทสามสิบ คงจะไม่หลุดตรงนี้แล้วแหละในความคิดผมนะ อาจจะเล่นเป็นรอบก่อนนะครับอาจจะเล่นประมาณ เพราะว่าจริงๆอ่ะในการที่เขาเล่นนะทุกทีนะ เขาจะพยายามขึ้นขึ้นขึ้นแต่ทีเนี้ย การขึ้นของเขาเนี่ยจริงๆมันขึ้นแล้วมันจะไปต่อแต่ทีเนี้ยเขาขึ้นมาแบบพักฐานนานมากนะปรับฐานนานมากเลยนะรอบเนี้ยไม่รู้ว่าถ้ามันไม่แตะ ยี่สิบสองบาทห้าสิบเนี่ย ถ้ามันไม่มีติ่งขึ้นไปนะ ผมว่ามันอาจจะลงย่อลงมาอีก นะครับ นะในความคิดผมนะ น่าจะไม่เกินสิบเจ็ดบาทอะ ถ้าย่อมาถ้าเกินสิบเจ็ดบาทเนี่ยผมว่า ควรที่จะต้องคัดแล้วนะครับสำหรับ psl นะระยะสะสมสะสมได้ไหมตอนนี้ก็ขึ้นไปยี่สิบสองบาทถามว่าถ้าอีกวันหนึ่งมันขึ้นไปแตะตรงนี้ได้นะครับในวันอาทิตย์ถัดไปเนี่ยมันขึ้นไปแตะที่ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบได้เนี่ยมันจะสวยมากเลยแล้วมันก็จะย่อลงมาพอย่อลงมาเนี่ยเรารอมันทำฐานไม่รู้ว่าทำฐานลึกกว่าเดิมหรือเปล่าถ้าลึกกว่าเดิมเนี่ยเราควรที่จะเข้านะครับไม่ให้หลุด สิบแปดบาทสามสิบ นะครับแต่ถ้ามันหลุดไปเนี่ยก็เต็มที่ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ แล้วการ safe safe ไปเลย นะครับถ้าหลุดเกิน สิบเจ็ดบาทห้าสิบ เนี่ยเราควรที่จะต้อง cut ทิ้งแล้วนะครับสำหรับ psl เนาะ เดี๋ยวผมลบนี่ก่อน เจ็ดบาทห้าสิบนะเป็นแนวรับพอดีเลยนะครับเป็นแนวต้านแนวรับพอดีเลยนะครับอาจจะทำไส้หลุดลงมา ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวยแล้ว อาร์ เอส ไอ เขาเนี่ยก็ขึ้นไปแล้ว นะครับอาจจะขึ้นไปแตะ overbought ทีหนึ่งนะครับแล้วก็ย่อลงมานะครับอาจจะเป็นในกรอบเล่นแบบเนี้ยอาจจะขึ้นไปแตะ แตะเกินตรงนี้ถ้าถ้าถ้าเกินแท่งถ้าเกินเส้นนี้ไปได้นะยี่สิบบาทยี่สิบเอ็ดบาทหกสิบเนี่ย ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถึงจะมันไม่แตะตรง ยี่สิบสองบาทห้าสิบ ก็ตามนะครับ ถ้ามันขึ้นไปแตะเกินตรงนี้ก็ถือว่ามีแรงซื้อขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีแรงเทขายลงมาหน่อยนะครับ เพราะว่าหุ้นตัวนี้มันมีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างที่จะ ผันผวนนะ ระหว่างวันนะค่อนข้างที่จะผันผวนจะขึ้นก็ขึ้นมาเลย จะลงก็ลงตามไปเลย แต่น่าจะเล่นตามข่าวด้วยนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะ แต่จริงๆฐานจริงๆมันก็จังหวะมันก็พอดีเนาะจริงๆเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมฐานมันก็ยกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็มีข่าวขึ้นมาเลยขึ้นไปเมื่อวันศุกร์นะครับสำหรับ psl ต่อไปก็เป็น rcl นะครับ ตัวเด่นที่สุดละนะครับในในปีนี้นะสำหรับหุ้นเรือนะที่ขึ้นมาจากกี่บาทนะกี่เด้งแล้วอ่ะ psl ไอ้ rcl นะครับ ค่อนข้างที่จะ โอเคเลยนะครับ ไม่ให้หลุดและกรอบเขาไม่ให้หลุดแต่ยังไม่มีอะไรที่จะ confirm ขึ้นไปใน time frame day day นะ เดี๋ยวผมขอดูภาพรวมก่อนว่าน่าจะเป็น ภาพมันนะ ดูภาพรวมก่อนว่าเขาทำลักษณะยังไง นะครับ ว่าย่อลงมาแล้วโอเคไหม หรือว่ายังไงนะครับ เพราะว่าต้องดูในภาพรวมก่อน เพราะถ้าเราถือหุ้นในระยะสั้นเนี่ย มันก็ดี เราเข้าเร็วออกเร็ว แต่ระยะยาวเนี่ยผมว่ามันก็มีผลมาพอสมควรนะ อินเทอร์เน็ตที่บ้านผมเป็นอะไรเนี่ยนะ มาแล้วนะครับ ก็มีแรงเทขายในเดือนนี้นะ ห้าสิบเอ็ด บาทนะ แนวรับที่ต่ำที่สุดใน ในตอนนี้นะครับ ก็คือในในเดือนนี้นะ ห้าสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็สูงสุดเนี่ยโห หกสิบเจ็ดบาทห้าสิบ ใครขึ้นไปติดตรงนี้ต้องระวังแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อาร์ เอส ไอ เนี่ยเขาค่อนข้าง overbought แล้ว นะครับ overbought ไปเยอะมากนะครับ ไม่รู้ต้องทำฐานอีกนานไหมนะครับ สำหรับ อาร์ เอส rcl นะ แต่ถามว่าเล่นเล่นระยะสั้นเนี่ย พอเล่นได้ทำกำไรได้นะครับ แต่เล่นระยะยาวเนี่ย อาจจะขึ้นไปต่อหรือเปล่าเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจและยิ่งหุ้นเรือด้วยนะครับกำไรเนี่ยมันก็เยอะอยู่ แต่ทีเนี้ยกว่าจะกำไรในแต่ละปีเนี่ย มันค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่นะ สะสมปีไหนมารุ่งก็รุ่งเลยนะครับ ตอนนี้ มันก็เหมือนการกลับตัวขึ้นไปนะครับ โอเค พอเห็นภาพแล้วนะครับ พอเห็นภาพในการเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เป็นแนวทางนะ คือผมจะเล่นเน้นรับมากกว่านะครับ เล่นเน้นรับมากกว่าเน้น รุกนะครับ ถ้าเล่นรับ น่าจะโอเคกว่าในความคิดผมนะ เนี่ยครับ ผมเห็นแล้วว่าจุดจุดนี้นะครับ และจุดจุดนี้นะครับ มีอยู่สองจุดด้วยกันที่จะให้เขาต้องทำขึ้นไปคือ ห้าสิบแปดบาทห้าสิบ ตัวนี้นี่เขาต้องทำให้ได้นะครับ คือแท่งนี้นะครับ แท่งแดงตรงนี้นะครับ ต้องทำให้ได้นะครับ ถ้าทำได้ก็จะโอเคนะครับ ถ้าขึ้นไปแตะได้ก็จะโอเค เนี่ยครับ เมื่อไหร่ที่เขาขึ้นไปไม่แตะเนี่ยเขาจะย่อออกมา อย่างตัวเนี้ยมันอาจจะขึ้นไปแตะ แต่ถ้ามันสามารถที่จะอยู่ตรงนี้ได้ นะครับ ผ่านตรงนี้ได้เนี่ย ผ่านแนวต้านย่อยตรงนี้ได้เนี่ย นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นการ confirm โอเค นะครับ แล้วก็ต้องผ่านแนวต้านย่อยตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ ในความคิดผมนะ มีอยู่สองแนวครับ ห้าสิบเก้าบาทยี่สิบห้า นะครับ ถ้ามันสามารถทะลุขึ้นไปได้ทั้งสองแนว ห้าบาทแปดสิบ ห้าสิบแปดบาทห้าสิบ แล้วก็ ห้าสิบเก้าบาทยี่สิบห้า ไปได้เนี่ย คือขึ้นไปปุ๊บแตะได้เงี้ย แล้วก็ย่อลงมาเนี่ย อันเนี้ยค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นไปและยังไม่แตะ อันเนี้ยก็ค่อยต้องคอยระวังแล้วนะครับ ว่าน่าจะย่อลงมาอีกทีนะครับ สำหรับ rcl นะกำลังขึ้นไปแตะเนี่ย ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ แล้วก็ต้านคือ หกสิบบาทห้าสิบ นะครับ ในมุมมองผมนะ การทำฐานเขาก็คือยกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ใน time frame day นะครับ ไม่มีหลุดอะไรแล้ว นอกจากจะหลุดตรงนี้ก็น่าจะเป็นฐานของเขา ห้าสิบสามบาทยี่สิบห้า นะครับ เพราะว่ามีการ ทดสอบมาหลายรอบแล้วว่าไม่ให้หลุดแล้ว นอกจากจะหลุดลงไปลึกถึง ห้าสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า แล้วเนี่ย มันก็จะมีการทดสอบในการขึ้นไปอีกทีว่า เออ เป็น เป็นขาขึ้นแล้วหรือยัง นะครับ สำหรับ rcl ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ มุมมองผมนะ สวยงามดีนะครับ ก็เล่นประมาณนี้ครับ ถ้าคนที่มีของแล้วก็รันขึ้นไปเลยนะครับ รอทดสอบตามที่ผมบอกนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่มีของเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ารอบนี้มันจะย่อมาอีกใช้ระยะเวลาในการย่อ นานไหม แต่ถ้าดูจาก แท่งเนี้ยมันมีการแรงขายอยู่พอสมควรนะ ในวันศุกร์นะ มีแรงขายลงมา เพราะว่าน่าจะมีคนที่ติดดอยอยู่ข้างบนเนี่ย เทขายลงมาพอสมควรนะครับ แล้วก็น่าจะย่อลงมาอีกหน่อย นะ ผมว่าน่าขึ้นไปแตะก่อนแล้วก็ย่อลงมา ถ้าจะรับดีๆในความคิดผมนะ ถ้าเล่น ถ้ามันไม่ขึ้นไปแล้ว ถ้ามันจะย่อลงมาเนี่ย ผมว่ารอรับที่ ห้าสิบสี่ บาท นะครับ ในความคิดผมนะครับ ถ้า ห้าสิบสี่ บาทถึงเนี่ยครับ กรอบในการรับคือ ห้าสิบสี่ บาทถึง ห้าสิบสาม บาท ยี่สิบห้า นะครับ ถ้าหลุดไปแล้วก็ให้คัดนะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ไปก็ให้คัด แต่ถ้าคุณจะเล่นรอบยาว คุณก็รอย่อลงมาตรงนี้เลยก็ได้ ห้าสิบสาม บาท ยี่สิบห้า ถึง ห้าสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า ผมว่ามันคงจะไม่หลุดตรงนี้แล้วแหละ นะครับ ถ้ามันหลุดไปเงี้ยก็คือต้องคัดแหละ เต็มที่คือ ห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ให้คัด นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ในมุมมองผมนะ ถ้าผมเล่นผมจะเล่นประมาณนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่วัน วันอาทิตย์หน้าเนี่ย ลองตามดูว่าเขาจะขึ้นไปแตะ ห้าสิบแปด บาท อันแรกเลยนะ ห้าสิบเจ็ด บาท ห้าสิบเจ็ด บาท แปด ห้าสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบห้า เนี่ย ถึง ห้าสิบ ห้าสิบแปด บาท ห้าสิบ ได้เนี่ย ถือว่าโอเค นะครับ แล้วก็ถ้ามีแรงย่อลงมาเนี่ย โอเคเลย แล้วปิดเนี่ย ก็คือต้องปิดต้องยกขึ้นไปนะ แต่ถ้าวันอาทิตย์หน้าเนี่ย มาปุ๊บเนี่ย แล้วมีการย่อลงมาเนี่ย คุณรอรับใกล้ๆตรงนี้ก่อนนะครับ มันคงจะไม่ลงมาลึกถึงขนาดนี้นะครับ ไม่ควรที่จะหลุด ห้าสิบสาม บาท นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้เราก็คัดไปก่อนเนาะแล้วรอรอเข้าใกล้ๆกับแนวรับเดิมก็ได้นะครับ ที่ ห้าสิบเอ็ด บาท หรือ ห้าสิบเอ็ด บาทเนี่ย ห้าสิบสองถึงห้าสิบเอ็ด บาทเนี่ยรอรับตรงนี้เลยก็ได้ นะครับ แต่ผมกลัวว่ามันจะขึ้นไปก่อน แล้วก็เล่นสักไม้สองไม้ก่อนนะครับทยอยเข้าไปก่อนสะสมถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ถ้ามันไม่แตะนะ ไม่แตะไอ้ตรงนี้นะ ไอ้ต้านตรงนี้นะ ห้าสิบแปดบาทห้าสิบ นะ ก็เตรียมตัวย่อ ย่อรอบนี้ผมไม่รู้ว่าย่อลึกหรือเปล่านะครับ อาจจะย่อมันลึกถึงตรงนี้เลยก็ได้ ห้า สี่สิบแปดบาทห้าสิบ แต่ก็ยากแหละถ้าสถานการณ์ดีๆคงจะไม่มีปัญหา แต่ถ้าสถานการณ์ไม่ดีอาจจะมี นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะสำหรับหุ้น สาม ตัวนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ